ที่ผมกำหนดหรือเปล่ายูเรีย
เนี่ยนะ
ผมกำหนดให้จะไม่เกิน4ถุงนะบอก กลัวจะไปใส่เกินนั่นแหละ
อันนี้
หรือใส่เท่าที่เขากำหนดถ้าเท่าผมกำหนด4ถุงนะรอบ2นี่ต้องให้เหลืออยู่แค่2ถุงแล้ว
อันนี้แปลงของพี่ชายนะพี่นะ
ใช่ใช่แปลงของพี่ชาย
เดี๋ยวสลับกล้องให้ดูครับโอ้โหมัน
หมักเทนเดอร์ไป7ขวด
ดินคนละเรื่องเลยนะ
ใช่ใช่ โอ้โหบอก มัน ผิดปกติมาก <laughs> มันเขียวผิดปกติอ่ะ
งามยับเลยนะเนี่ย
ใช่
โหดูมันเดี๋ยวสลับกล้องให้ดูครับ วันนี้ครับพี่น้องครับ นี่ อะไรกันเนี่ยไอทิศ โอ้อายุได้เดือนยังนะ
ไม่แน่ใจอ่ะไม่น่าจะถึงถ้าถึงก็ไม่เกิน35วันหรอก
เนี่ยนะแต่สิ่งที่เห็นนะคือเนี่ยมันแตกกอละเอียดเลยนะเนี่ย แตกกอเยอะแล้วต้นมันแบนใหญ่
แต่ก็ ใช่แต่ก็ดีด้วยเนี่ย
โอ้แน่นตึบเลยครับพี่น้องครับโอ้สุดยอดเลย
ถ้าข้าวออกรวงมานี่โอ้โหดูไม่จืดแล้วเนี่ย
เนี่ยเนาะ ย้อยแบบนั้นนะ
ใช่
นี่แสดงว่าเทนเดอร์นี่ปรับทั้งดินทั้งน้ำเลยนะใบหยกเลยโอ้โหไม่ต้องพูดเลยนะ
ใช่ วันหน้าแกบอกว่าเดี๋ยว ใส่เป็นลังเลย <laughs> ว่าผม
<laughs>
ก็เห็นข้าวดีดลอยเต็มเลยเขาบอก
เขาไปบีบนะเม็ดมันฟองมาได้ไหม
เขาบอกว่าอู้ดีเขาบอกเดี๋ยวงวดหน้านี่ใส่ไม่ใส่7ขวดแล้วเขาบอกยกเป็นลังเลย
<laughs>
แล้วผมก็เลยบอกว่าใส่2รอบ 6 7วันแล้วก็เอามาใส่อีกรอบนึงแล้วก็ปั่นกบแล้วก็10วันหรือ15วันก็ค่อยทำ
เนี่ยนะ
นั่นรอบต่อไปอ่ะ
รอบ ต่อไปนะ
ครับ
รอบนี้กี่ขวดนะ7 ขวด
7ขวด
รู้เรื่อง นี่ครับพี่น้องครับหว่านใบหยกไปแล้ว
โอ้โหมันเขียว
โอ้เขียว
เขียวผิดหูผิดตา
เขียวไม่ว่ามันแตกก่อนนั่นหมดเลยนะ
ใช่กอก็แตกดิ
โอ้แล้วเนี่ยดูลำต้นนะแบนอวบขนาดเนี้ย
ถ้าข้าว 40วันขึ้นไปแล้วเรามาดูต้นใหม่นะโอ้โหต้นนี้ไม่ต้องห่วงเลยเนี่ย
เนี่ยอายุแค่เดือนเดียว
ผมว่าจะใหญ่กว่าของผมอีกเนี่ย
มองสงสัยจะยืดกว่า
ใช่ มองดูแล้ว
ไม่แต่ของเราถ้าลงไปนะหน้าอกนะของเราใหญ่นะน่ะสูงด้วย
ผมก็ไม่เจอเขาว่าจะโทรหาเขาสักหน่อยไม่เจอสักที
โหนู่นครับ อันนี้กี่ไร่นะพี่
18ไร่ 18 19ไร่
สุดลูกหู เสมอกันหมดเลยนะโอ้โหสุดลูกหูลูกตาครับพี่น้องครับนี่คือชัดเจนเลยว่าเทนเดอร์ไม่ธรรมดา
ใช่ ใช่
กิ่งทองใบหยกก็ไม่ธรรมดา
เออ
โอ้โหแจ๋วเลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวอายุสัก45 วันเรามาดูกันใหม่
เออ